เตย หัตถยาบำรุงสุขบอลเร็วสาวทีมชาติไทย ลงตัวจริงโตโยต้าควินซี่ ประเดิมพ่ายเจทีมาเวลัสศึกวีลีก ญี่ปุ่น วันที่ 21 ตุลาคม 66 การแข่งขันวีลีก ฤดูกาล 2023-24 ซึ่งเจทีมาเวลัส ลงสนามพบกับโตโยต้าควินซี่ที่มีเตยหัตถยาบำรุงสุขบอลเร็วสาวทีมชาติไทย เป็นผู้เล่น 6 คนแรกของทีมเวลา 14:05 น.ตามเวลาประเทศไทย ผลปรากฏว่า เจที มาเวลัส เป็นฝ่ายทำได้ดีกว่าเอาชนะโตโยต้าควินซี่ไปแบบขาดลอย 3-0 เซต 25 21 29 27 และ 25-14 ส่งผลให้ เจที มาเวลัส เก็บ 3 คะแนนเต็มขยับขึ้นไปรั้งอันดับ 1 วอลเลย์บอลลีกญี่ปุ่น ส่วนโตโยต้าควินซี่หล่นไปรั้งอันดับ 12 ของตาราง โปรแกรมต่อไปโตโยต้าออโต้บอดี้ควินเซส โตโยต้าออโต้บอดี้ควินซี่ของเตยหัตถยาบำรุงสุขมีคิวพบกับฮิซามิสึสปริงต้นสังกัดของยุ้ย ชิตพรกำลังมากบอลเร็ววอลเลย์บอลหญิงไทย ในวันที่ 22 ตุลาคม 66 เวลา 10:05 น.